ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rev and Ride ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์แบบตรงไปตรงมา ทดลองขับจริงและบอกทุกอย่างที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถคันต่อไปของคุณ วันนี้เราจะพาไปดู เคจีเอ็ม Musso SUV ปี 2025 รถ SUV รุ่นใหม่ที่ทั้งแข็งแกร่ง ภายในกว้างขวางและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี หลายคนอาจยังไม่คุ้นชื่อ เคจีเอ็ม แต่นี่คือชื่อใหม่ของค่ายซังหยงจากเกาหลีใต้ หลังจากรีแบรนด์พวกเขากลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจด และ Musso SUV รุ่นนี้ก็บ่งบอกความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมาก ภายนอกมาในลุคดุดันไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่ดูบึกบึน เป็นรถที่ขับไปไหนก็สะดุดตาไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกทาง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.2 ลิตรให้กำลังประมาณ 202 แรงม้าแรงบิด 441 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดจากไอซินให้เลือก ถึงจะไม่ได้แรงแบบสปอร์ตแต่แรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำทำให้ขับในเมืองก็คล่องจะขับขึ้นเขาหรือลากของก็ไหว พอเข้ามาข้างในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้าง แผงคอนโซลออกแบบเรียบหรูมีหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หน้าจอมาตรวัดก็เป็นแบบดิจิทัลดูทันสมัย วัสดุที่ใช้ก็รู้สึกดีเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มนี้ เบาะนั่งสบายนั่งไกลๆไม่เมื่อย แถวหลังก็กว้างขวางนั่งได้เต็มที่ไม่อึดอัด ถ้าเลือกตัวท็อปก็จะได้ของเล่นอย่างเบาะระบายอากาศ เบาะอุ่นหลังคาพาโนรามา ชาร์จไร้สายและระบบเสียงพรีเมียม การขับขี่นุ่มนวลเกินคาด ช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้ดีไม่เด้ง ตอนวิ่งบนถนนลูกรังหรือหลุมเล็กๆ ก็ยังคุมตัวรถได้ดี ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้มั่นใจมากขึ้นเวลาขับออกต่างจังหวัดหรือเจอถนนลื่นๆ เรื่องความปลอดภัยก็ให้มาแบบจัดเต็ม มีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนกล้องรอบคันจุดอับสายตาและเตือนรถตัดหลังเวลาออกจากช่องจอด โดยรวมแล้ว เคจีเอ็ม Musso SUV ปี 2025 เป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้ SUV ใช้งานได้จริงขับสบายเทคโนโลยีครบแต่ราคาไม่แรงเกินไป มันอาจไม่ได้หรูเท่ารถยุโรปแต่ถ้ามองหาความคุ้มค่าความสบายและความแกร่งในคันเดียว Musso นี่แหละใช่เลย ถ้าคุณชอบรีวิวรถที่ตรงไปตรงมาทดลองขับจริงไม่อวยเกินจริง ฝากกดติดตามช่อง Rev and Ride ไว้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ